สวัสดีเมื่อชาว StepGeek ฮะขอต้อนรับทุกคนสู่รายการ StepGeek ของเราด้วยนะฮะรายการที่ทำให้คุณพบกับการ review มือถือรูปแบบใหม่จริงฮะเพราะว่าเรานั้นไม่มีพักแล้วก็ไม่มีพูดด้วยนั่นเองนะฮะ เราอยู่กับ LeEco นะฮะ Lepro สามนั่นเองนะฮะเป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายๆคนนั้นอยากดูมากเลยทีเดียวนะฮะต้องบอกก่อนว่าพอได้จับนะฮะครั้งนี้นะฮะเป็นครั้งที่น่าจะได้จับแบรนด์ LeEco นี่เป็นครั้งที่สี่ครั้งที่ห้านะฮะที่ได้จับ สาม สี่ ห้า ครั้งเนี่ยฮะที่ได้จับแบบเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะฮะ ก็รู้สึกเลยว่าครั้งนี้เนี่ยมันพัฒนาขึ้นมาพอสมควรเลยนะฮะแม้ว่า feeling จะไม่เหมือนกับมือถือที่เราคุ้นเคยกันอย่างเออ Xiaomi เอ่อ Meizu หรือว่าจะเป็น OnePlus ก็แล้วแต่นะฮะเราจะแบบไม่ค่อยแบบคุ้นเคยกับมันมากเท่าไหร่นะฮะแต่ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่บอกเลยว่า spec ดีมากนะนอกจาก spec ดีมากเนี่ยราคายังดีมากอีกด้วยนะฮะ LeEco Lepro สามนี่นะฮะก็ในกล่องนะฮะก็จะมีตัว ที่ชาร์จนะฮะแล้วก็จะมีตัวนี้มาให้ฮะนี่คือตัวคือตัวแปลงนะฮะตัวแปลงจาก ยู เอส บี Type C ฮะให้เสียบ รูหูฟังได้เพราะรุ่นนี้จะไม่มีรูเสียบหูฟังนะฮะจะต้องมีตัวนี้แต่ว่าเราถ้าแบบว่าใครที่เคยดู review คราวที่แล้วนะคุณจะรู้ว่าไอการใช้ตัวนี้แหละที่ทำให้เสียงรายละเอียดมันดีขึ้นนะฮะแล้วก็สูญเสียแบบว่าพวกรายละเอียดเนี่ยน้อยที่สุดนะฮะดีกว่าพวกเสียบรู สามจุดห้า นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น หัวชาร์จนะฮะหัวชาร์จของเขาหัวชาร์จตัวนี้จะเป็นแบบ Quick Charge สามจุดศูนย์ ด้วยนะฮะวิ่งเร็วมากเลยทีเดียวนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะก็ตัวกล่องทำออกมาได้ดูหรูหราดีซึ่งเราค่อนข้างชอบนะฮะค่อนข้างชอบเลยทีเดียวเราจะเปิดอย่างอื่นออกมามีอีกไหมทางฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นคู่มือนะฮะ ที่เราอ่านกันเป็นประจำนะฮะเปิดมาโอ้โหดูดีเลยทีเดียวนะฮะ แหมชอบจริงเลยเวลาเปิดมาแล้วเป็นสีขาวๆแล้วมีสีสีเนี่ยสวยดีเนาะ อ๋อไม่คู่มืออังกฤษนะนี่คู่มือจีน นะก็อ่านกันเป็นประจำทุกครั้งอยู่แล้วนะฮะก่อนจะใช้งานนะฮะแล้วก็มี เข็มจิ้มซิมนะฮะก็มีสัญลักษณ์ของนะฮะของเลอร์ด้วยนะฮะโอ้โหสวยเลย นะฮะ สวยเลยทีเดียวโอเคฮะนี่ก็คือ ตัวของกล่องนั่นเองฮะ unbox ของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะงั้นเราก็จะวางไว้ตรงนี้เลยทีเดียวนะฮะมาดูอย่างอื่นกันต่อดีกว่าว่า LeEco มีอะไรบ้างนะฮะตัวเครื่องนะฮะจะแถมเคสมาให้เลยนะฮะนี่ฮะเป็นเคส ที พี ยู ที่ดีมากๆเพราะว่าการที่คุณแถมเคสแข็งครอบหลังงี่เง่าเล่าปี่โจโฉของเบ้งพวกนั้นเนี่ย มันปกป้องอะไรเครื่องของคุณไม่ได้เลยนะฮะแม้ว่ามันจะดูบางเฉียบกว่าแต่คุณภาพ คุณประโยชน์ของมันนะฮะคือศูนย์นะฮะไร้ค่าโคตรๆเลยทีเดียวนะฮะการที่แถมเคส ที พี ยู มาแบบนี้เนี่ยทำให้เรารู้สึกประทับใจมากรู้สึกดีใจมากเสี่ยวมี่ยังว่าว่าแน่ๆยังไม่แจกเคสขนาดนี้นะนี่ให้มาแล้วแบบบางด้วยนะฮะสำหรับด้านหลังของเครื่องนะฮะตัวนี้ก็มีคนถามมาเยอะมากว่าไอ้ที่สะท้อนแสงเนี่ยคือสแกนลายนิ้วมือใช่หรือไม่คำตอบคือใช่ฮะถูกต้องแล้วคุณฟังไม่ผิดแต่จริงเรามีประโยชน์นะเพราะว่ามันเอาไว้สะท้อนหน้าเราเวลาที่แบบเราถ่ายรูปด้วยกล้องหลังแบบเหมือนมันเซลฟี่ด้วยกล้องหลังอย่างเงี้ยก็ทำได้นะโดยเอานี้ไปกระจก นะฮะสะท้อนอีกทีหนึ่งทีหนึ่งทีก็เจ๋งเหมือนกันนะฮะตัวนี้เป็นแฟลชนะฮะแฟลชคู่นะฮะเป็นแบบ two tone นะฮะสีส้มกับสีขาวนั่นเองนะฮะ ข้างล่างนะฮะจะเป็นลำโพงนะฮะและจะไม่มีรูเสียบหูฟังให้นะฮะไม่ต้องถามหามันนะฮะไม่มีนะฮะเอ่อข้างบนนี่ถ้าดูไม่ผิดก็เป็นอินฟราเรดนะฮะเป็นอินฟราเรดแน่นอนนี่เป็นไมค์ตัดเสียงนะฮะแล้วก็เป็นเอ่อ volume นะฮะ volume volume button นะฮะ volume rocker ใช่ไหมครับ volume rocker แล้วก็มีเอ่อ ที่ใส่ซิมนะฮะซึ่งตัวนี้จะไม่สามารถเพิ่ม memory card ได้ด้วยนะฮะ ตัวจอเนี่ยดูดีมากเลยทีเดียวนะถ้าเกิดว่าเราเปิดตัว จอแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่มีขอบเลยนะพี่เหมือนสมาร์ทโฟนไร้ขอบเลย ไม่มีใครตอบได้นอกจากเราจะปัดฮะปัดปุ๊บ ก็จะเห็นขอบก็ยังน้อยอยู่เพราะว่าเขาเลือก ใช้ background สีดำๆเราจะลองเข้าสีขาวดูนี่คือขอบสีดำนะที่ทุกคนถามหากัน โดยรวมก็คือเราว่ามันก็ยังเยอะนะฮะแต่ถามว่าเราติดใจอะไรไหมเราไม่เคยติดใจอะไรพวกนี้นะฮะการที่มาติดใจอะไรกับขอบดำๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของรสนิยมนะแต่สำหรับเราเนี่ยเราเฉยๆมากๆเลยเรารู้สึกว่าแบบเราไงอ่ะก็ใช้ไปสิไม่มีอะไรเลยนะฮะปุ่มนะฮะปุ่ม home ของเขาเนี่ยจะเป็นคำว่า LeEco มีไฟนะมี back นะฮะและปุ่มนี้เราชอบมาก ยู ไอ ของเขาเนี่ยดูดีขึ้นเยอะมากนะฮะปรับมาโอ้โหเป็นไง ตรงนี้จะเป็น toggle นะฮะสามารถจะเข้าต่างๆได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีแอปพลิเคชันที่เราเปิดเอาไว้นะฮะสามารถปรับแสงปรับอะไรเนี่ยได้เลยพร้อมกับเคลียร์แอปซึ่งสะดวกและก็ยอดเยี่ยมมากๆนั้นก็คุณลากจากข้างบนลงมาเนี่ยคุณก็จะไม่เห็นอะไรเลยที่เป็นตัว toggle ปัดซ้ายปัดขวาไม่ได้นะฮะมันจะติดหมดนะฮะก็มีตัวเอาเราเคลียร์ไปก่อนแล้วกันเนาะนี่มีบอกสภาพอากาศอะไรก็ว่าไปนะมี management นะฮะตัวนี้ก็คือเราจะสามารถที่จะจัดการเรื่องของการแจ้งเตือนได้นะฮะว่าจะให้เตือนอะไรบ้างไม่ให้เตือนอะไรบ้างฮะเราก็ไม่ต้องเตือนหรอกเกะกะลูกตาเราฮะเราก็ปัดออกเห็นไหมเมื่อกี้เราปิดไอ้ตัวเนี่ย ตัวนี้ไปมาปุ๊บมันก็หายไปเลยใช่ไหมอ้าวไงเกะกะลูกตาต้องมาเปิดให้ฉันดูนะฮะซึ่งตรงนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราชอบมากๆเพราะบางทีมันโฆษณาเยอะหรือเราไปใช้ถ้าเกิดใครเคยใช้พวก Mobile Genie คุณจะรู้เลยว่า Mobile Genie เนี่ยเป็นอ่าเป็น store โหลดแอปตัวหนึ่งที่ที่โหลดแล้วก็โอเคมากๆแต่ว่าโฆษณาจะเต็มตัวแถบแจ้งเตือนเลยหมดเราปิดมันซะนะฮะไม่ต้องมาโผล่ให้ฉันเห็นได้เลยทีเดียวนะฮะตัวนี้ก็สามารถลง Play Store ได้นะฮะไม่ยากเย็นอะไรนะฮะถ้าซื้อกับร้านเราเราก็ลงให้นะฮะก็สามารถจะเข้า Play Store แล้วก็โหลดนะฮะใช้งานได้แบบธรรมดาทั่วๆไปเลยทีเดียวนะฮะก็เดี๋ยวเราลองโหลดเกมนู่นเกมนี่มาเล่นกันอยู่แล้วนะฮะก็นะฮะเนื่องจากว่า ROM ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ ROM global นะฮะเราแนะนำให้ทุกคนเนี่ยโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อ One Market มานะฮะเพื่อที่จะนำมาใช้นะฮะโหลดพวกแอปพลิเคชันต่างๆนั่นเองนะที่บางที Play Store อาจจะแบบโหลดไม่ได้แล้วมันเด้งออกหรืออะไรกันประมาณนี้นะฮะเราก็ใช้ One Market เนี่ยในการโหลดแทนได้นะฮะซึ่งปกติเนี่ยเราก็โหลดได้ปกตินั่นแหละแต่ถ้าเป็นแอปใหญ่ๆบางทีมันดีดดีดออกบ้างนะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ ROM global ต้องรอ global ออกนะฮะเราก็สามารถนำมานะฮะนี่ก็จะมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโฆษณานะฮะเราก็เลือกดีๆหน่อยนะฮะแอปพลิเคชันที่เราจะใช้สมมุติเราอยากจะใช้แอปเนี่ยแอปอะไรก็ได้นะฮะสมมุติเราจะโหลดเกมเอ่อเกมนี้นะฮะ Eternity เนี่ย War of Chaos and Order เนี่ยฮะเราก็ทำได้นะนะฮะเราก็กดฟรีนะฮะมันก็จะโหลดนะฮะมันก็จะลิงก์ไปที่ตัว Play Store นี่แหละมันก็โหลดมาตึ๊ดๆๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะลงแอปพลิเคชันได้สำหรับใครที่มีปัญหาตรงจุดนี้นะฮะก็โหลดแอปนี้มาแก้ไขได้เลยนะจ๊ะอ่ะเรามาเริ่มเรื่องอื่นกันก่อนนะฮะที่มันกำลังโหลดเกมกันนะฮะ หน้าตา ยู ไอ เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างน่ารักนะฮะสดใสเลยทีเดียวดูแล้วดูมีสีสันเรารู้สึกเราโอเคกับมันขึ้นมากๆตัวจอเนี่ยดูสวยงามขึ้นกว่าที่เราเคยคาดคิดมาพอสมควรเลยทีเดียวเราจะมาเริ่มจากจอก่อนเลยฮะ ก็ตัวจอเนี่ยดีมากๆนะฮะ เดี๋ยวให้ดู นะฮะตัวของจอภาพต่างๆเนี่ยนะฮะมันสามารถมองได้ทุกมุมอย่างแท้จริงนะฮะแบบคุณจะอยู่จากตรงไหนก็เห็นจะตะแคงอะไรยังไงก็เห็นนะฮะสามารถปรับนะฮะความละเอียดสูงสุดได้นะฮะก็คือ Full เอช ดี เลยนะฮะแล้วเนื่องจากเป็น Full เอช ดี เนี่ยจริงๆไม่ต้องพยายามยัด สอง เค มาหรอก สอง เค มันจะชัดกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะแต่มันกินแบตมากกว่าเนี่ยเป็นเรื่องแท้จริงแน่นอนนะฮะ เราจะเห็นว่าภาพเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะฮะแล้วก็สวยงามมากๆเลยทีเดียวสำหรับเรื่องของจอของ LeEco Lepro สามเนี่ยนะฮะทำได้ดีเลยทีเดียวตัวลำโพงเองก็ทำได้ดีมากๆฮะลำโพงจะออกแค่ข้างเดียวเหมือนกันนะฮะเราจะลองเปิดให้ฟังดูแต่ว่าเพลงนี้ใช้ไม่ได้นะฮะ อันเป็นเพลงนี้ก็จะโดน ลิขสิทธิ์แน่นอนนะฮะ
เชื่อว่าหลังจากที่หลายๆคนนะฮะได้ดู Snapdragon หกห้าศูนย์วี
อันนี้คือลำโพงของ LeEco นะฮะลองฟังดู
เอสสี่สามศูนย์ ไปแล้วนะฮะก็อยากรู้กันว่าตัวเก่านะฮะอย่าง
เสียงออกมุมนี้นะฮะ
Snapdragon แปดศูนย์แปด กับ หกห้าศูนย์ เนี่ยอะไรมันจะเร็วกว่ากันนะฮะเราจะมาทดสอบ
จอสวยมากนะฮะนี่จะเห็นขอบดำนะฮะตามที่ทุกคนอยากรู้นะฮะว่าเราเปิดสีขาวก็จะเห็นภาพนะฮะ
ด้วยกันนิดหน่อยนะฮะไม่เยอะมากเท่าไหร่ก็พอเป็นกระแสแล้วก็
จอสวยมากฮะต้องบอกว่าจอสวยมากเป็น ไอ พี เอส ที่คุณภาพสูงนะฮะสูงมากๆคมมากเลยนะฮะจะแตกต่างจากพวก ไอ พี เอส ที่แบบ Full เอช ดี แต่แบบคุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะถ้าเกิดว่าคุณได้มาเห็นของจริงคุณอาจจะทราบนะฮะว่าบางอย่างมันผ่านกล้องคุณก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถ้าเชื่อเราก็ตามนั้นนะฮะเราจะเปิดเพลงนะฮะลองดูฟังเพลงกันนะฮะพร้อมกัน
Lights out, lying in your arms. With me, will you escape with me?
ลำโพงเนี่ยให้เสียงที่ยอดเยี่ยมมากฮะคือไม่ได้ให้แค่เสียงที่แหลมนะฮะแต่มีมิติออกมาด้วยคือตัวเนี้ยเป็นตัวที่บอกเลยว่าเอ้ยดูดีมากเลยเราชอบมากๆเลยนะฮะ เนี่ยพอ One Market โหลดเสร็จใช่ไหมคุณก็กด install นะฮะง่ายมากนะฮะเวลา install เราชอบด้วยมันก็จะบอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ปกติเวลาเรา install มันจะขึ้นแบบกำลัง installing ใช่ไหมคือกำลัง install อยู่แต่ว่าเนี้ยจะบอกเลยว่ากี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งทำให้เรารู้ว่าเราต้องรอประมาณนานแค่ไหนหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันโอเคเนี่ยแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูด้วยเปิดได้ด้วยเห็นไหม เปิดได้ด้วยนะฮะนี่ก็คือ ข้อเอ่อแก้ไขนะฮะของตัวนี้ถ้าใครที่อยากจะใช้ก็สบายๆฮะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะโอเคนี่คือเรื่องเกมเราไว้ก่อนนะฮะเราไม่พูดเรื่องนั้นต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องเสียงเพลงนะฮะ เสียงเพลงนะอย่างที่พูดไปว่าจะต้องใช้นะฮะตัวแปลงนะฮะของเขานะฮะนั่นก็คือตัวนี้ นะฮะเสียบเข้าไป จึกนะฮะเป็น ยู เอส บี Type C นะฮะอย่างที่พูดไปว่าเมื่อคุณเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะรายละเอียดของเสียงต่างๆเนี่ยยังทำได้ดีมากวันนี้เราจะใช้นะฮะหูฟังนะฮะ ของ Philips นะฮะตัวนี้นะฮะซึ่งปกติจะให้เสียงที่ค่อนข้างจะทุ้มนะฮะเสียงที่จะค่อนข้างจะทุ้ม แล้วก็ค่อนข้างจะสบายหูแต่ว่าแหลมไม่หนักนะฮะเราเสียบเข้าไปฮะจึก นะฮะหลังจากนั้นเราเข้านะฮะไปที่ setting นะฮะแล้วก็เลื่อนไปที่คำว่า sound นะฮะ and vibration นะฮะเลื่อนมาข้างล่างสุดจะมีคำว่า Dolby Atmos นะฮะเข้าไปปุ๊บก็จะสามารถเปิดได้ฮะสามารถเลือกได้เป็นแบบ เอ่อ movie music game แล้วก็ voice นะฮะเลือกได้หมดเลยเราไม่สามารถที่จะตั้งค่าแบบ custom ได้นะสำหรับการปรับเสียงตัวนี้ Dolby Atmos แล้วนดุดลองฟังดูแล้วเสียงมันเปลี่ยนจริงๆนะฮะพอเปิดระบบเสียง Dolby Atmos ปุ๊บเนี่ยนะฮะจากเสียงที่มันเหมือนกับว่าทุ้มๆนะฮะของตัวนี้พอเปิด Dolby Atmos ปุ๊บเนี่ยนะฮะเสียงมันจะมีมิติขึ้นมาแล้วดีดมากๆในขณะที่เสียงมันมันใสขึ้นแล้วก็ กังวานมีมิติมากขึ้นสิ่งที่ไม่หายไปเลยคือเบสเบสที่เป็นจุดหลักของตัวนี้ก็ยังอยู่นะฮะยอดเยี่ยม เราเปิดให้ฟังได้ไม่ได้ด้วยเพราะว่า คนจะได้ยินเสียงออกมานะฮะ คือเราไม่สามารถที่จะบอกคุณได้ว่าเสียงเป็นยังไงเพราะคุณก็ไม่ได้ยินกับเรานะฮะเปิดไปก็โดนลิขสิทธิ์อีกใช่ไหม เอาเป็นว่า พอเปิด Dolby Atmos ปุ๊บเนี่ยเสียงมันก็คือมีมิติขึ้นเลยนะฮะแล้วก็เบสเนี่ยไม่หายไปเราค่อนข้างจะรักเสียงตัวนี้มากๆและไอ้เรื่องที่การที่เขาคุยกันไว้ว่าใช้สายตัวนี้แล้วเสียงจะไม่หายไปเนี่ย เราไม่ได้เก่งขนาดว่าจะแยกแยะความละเอียดของเสียงได้ขนาดนั้นนะฮะแต่ที่แน่ๆตัวนี้ฟังเพลงเพราะมากๆอันนี้ก็คือสิ่งที่เราบอกคุณได้นะฮะแล้วก็เป็นจุดเด่นของเขาด้วยสำหรับ Dolby Atmos นะฮะสำหรับใครที่อยากจะได้มือถือที่มีชิปเสียง ในการช่วยฟังเพลงต่างๆด้วยเนี่ยนะฮะถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเพราะว่าตัว Mi ห้า เอส อะไรก็จะใช้เป็นชิปเสียงทั่วไปของ Snapdragon ใช่ไหมตรงนี้เขาชูมาเลยว่าเป็น Dolby Atmos นั่นเองนะฮะนั่นก็คือเรื่องจอฮะเรื่องลำโพงนะฮะและก็เรื่องหูฟังพูดไปหมดแล้วนะฮะอ่ะเรามาดูเรื่องเล่นเกมกันบ้างดีกว่าลองสักเกมหนึ่งแล้วฮะเกมนี้นะแต่จริงๆแล้ว spec นี้เนี่ย มันเล่นเกมเนี่ยฮะสบายอยู่แล้วแหละถ้ามันไม่สบายก็แปลกแล้วเพราะว่าตัวนี้นะฮะ ซี พี ยู เขาเนี่ยแรงที่สุดในโลกนะฮะตอนนี้เลยทีเดียวถ้าเกิดว่าตัวนี้เล่นเกมไม่ได้ตัวอื่นมันก็ต้องเล่นไม่ได้นะฮะเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะตัวเสียงนะฮะก็สามารถปรับนะฮะแยกได้ก็มีเสียงแจ้งเตือนนะฮะเสียงของแอปแล้วก็เสียงปลุกนะฮะแยกกันได้หมดเลยนะฮะ อ้าวทำไมเป็นแบบเมื่อกี้ล่ะ <laughs> ได้ไปที่เกมมากกว่านะ ยิงมันเลย รัสเซียเหรอ รัสเซียเหรอรัสเซียเหรอ จะทำไม First First Blood ไม่โดนไหม เกมนี้หนุกว่ะ ระวังจะโดนสอย German German เยอรมันเนาะ นี่ไง กระจุยไปดิใครยิงไม่รู้เราหรือเปล่า ไม่รู้นะฮะก็จะเห็นว่ามันไหลลื่นมากๆเลยนะฮะแล้วก็เล่นได้สบายมากๆเลยทีเดียวนะฮะโอเคเรามาลองเกมอื่นกันบ้างนะฮะเกมนี้ชื่อว่า Broken Dawn ภาคสองนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ การจับเนี่ยก็ถือว่าจับได้ไม่ไม่ไม่ยากมากนะเพราะตัวเครื่องไม่ได้หนาเกินไปนะฮะแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าเป็น Snapdragon ที่มีความเร็วค่อนข้างสูงนะฮะดังนั้นความร้อนนะฮะก็จะเกิดขึ้นค่อนข้างเร็วแล้วเป็นอลูมิเนียมฮะมันจะร้อนค่อนข้างเร็วมาก นะฮะก็มันจะร้อนค่อนข้างเร็วนะฮะก็แต่มันก็จะเย็นเร็วด้วยฮะอยู่ที่สภาพของเราด้วยครับว่าที่สภาวะที่เราอยู่เป็นยังไงร้อนไหมเย็นไหมอะไรประมาณนี้นะฮะ ดูฮะสามมิติระดับนี้ โอ้ยสอนอยู่นั่นน่ะไม่ต้องสอนนี่ใคร นี่นดุดผู้เล่น เกมเมอร์ไงนดุดเกมเมอร์อุยตายแล้ว ไม่ได้กินผมหรอก โอ้มีมี lag นิดนึงด้วยอะไรมีป้อมช่วยเรายิง ดีจัง เรายืนเฉยๆก็มีคนยิงให้ ปรากฏยิงฉันด้วยฉันตาย จ้า โอ๊ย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 ตัวอะไรไม่รู้ กระโดดหนี บาซูก้า กระเด็นไปชิบเป่งละ อ๋อนี่คือตั้งป้อมมาช่วยยิงมันคือ skill เรานะฮะจริงๆเล่นไม่ค่อยเป็นหรอกฮะตายไปดิดีจังอยู่เฉยๆก็มีคนโดนยิง เหมือนแกแคนนอนของเลอเลเลยตายแล้วดักแก่นะฮะอ่ะนี่คือเกมนะ Broken Dawn เราก็ไม่ได้เล่นอะไรมากมายแต่จริงๆแล้วมันเล่นได้อยู่แล้วนะเพราะว่าเกมระดับนี้นะเครื่องระดับนี้ถ้าเล่นเกมไม่ได้เลยนะฮะ แนะนำให้เอาไปให้หนูแฮมสเตอร์แทะดีสักกว่านะฮะ ปุ่มนี้ฮะคือปุ่มไลฟ์นั่นเองฮะเป็นปุ่มที่ อ่าเป็นตัวเด่นของเขาเลยก็คือดูทีวีต่างๆของจีนเนี่ยฟรี นะฮะแน่นอนว่าเป็นภาษาจีนที่เราอ่านกันคล่องแคล่วมากๆเลยประชดนะฮะ ถ้าใครอ่านจีนได้ก็สามารถที่จะดูได้นะครับเพราะว่า ก็จะเป็นแบบจีนๆทั้งหมดนะฮะนี่ฮะเข้ามาแล้วนะฮะนี่ก็คือความเป็นจีนเลยฮะจ๋าๆเลยเอ เราจะดูอะไรดี เขาเนี่ยมีเชิญชวนนะฮะมีภาพเคลื่อนไหวแล้วก็ดู ดูวัฒนธรรมของชาวบ้านเขาบ้างฮะไม่ใช่อยู่แต่ในประเทศไทยเราฮะแล้วก็ดูอื่นอ๋อเป็นมวยฮะ อ๋อนี่เป็นไลฟ์นะฮะเป็นไลฟ์ด้วย ว้าเป็นไลฟ์ด้วยฮะ Slide to switch channel อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนก็คือปัดแบบนี้ หนังฮะหนัง
生生不息的循环再利用，少林哥只能选择叠进炸弹
ก็จะมีโฆษณาก่อน
完成了变成炸弹客的话
โอ้จอมันสวยจริงๆเลยว่ะ
是感觉电影里这里重复很次，炸弹客绑炸药，由于地拆弹受伤之后变成少林哥，少林哥再次寻找喷。
จอมันดีมากเลยนะ จ้ะ อ๋อเป็นไลฟ์เหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นไลฟ์เหมือนกัน ใช่ไหม น่าจะเป็นไลฟ์เหมือนกันนะฮะ ก็สามารถปรับความละเอียดของความคมชัดที่เราอยากดูได้ด้วยนะฮะ
人家导演明明天下的在那句日常口语的背后，人家导演，人家导，人家。
number อ๋อเป็นไลฟ์จริงด้วยฮะ เป็นไลฟ์ฮะ ย้อนย้อนหลังได้ปะ คือเร่งหน้าไม่ได้อยู่แล้วไลฟ์แต่จะรู้ว่าย้อนหลังได้ไหม โอ้ย้อนหลังได้ด้วย อืม
为了哄小萝莉，装出 熊的声音为他讲故事。
interact with the bullet screen ก็เหมือนพวกไลฟ์เจ๋งเนาะ
<laughs> 接纳了讨厌已久的喵星人，
ก็เป็นภาษาจีนหมด You also cast by sliding
收留 了因出柜被赶出家门的小哥。
อ๋ออ๋อ cast นี่ก็คือเหมือนเอาส่งส่งออกทีวีไปอะฮะ
帮了。
float อ๋อ นี่ก็คือทำให้มันลอยขึ้นนะฮะ แล้วแบบเหมือนมันลอยอยู่บนจออะ
都是为了帮助邻居，或者说是被邻居需要。如果你走进老炮儿的晚年生活，会发现没有光头的日子其实有多么孤独。
แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นใช่ไหม นี่ไง นี่ไงฮะ แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นได้อีกโอ้ชอบอ่ะ
而欧阳年轻时的人设单颜值高，而且有正义感，单亲家庭的他依然长。
จริงๆมันมีมานานแล้วแหละ แต่ว่าเผื่อใครไม่รู้นะฮะ ก็ทำให้รู้ซะว่าเป็นแบบนี้นะฮะ สามารถใช้แอป Remote Control ได้ฮะ เพราะว่าตัวนี้มีอินฟราเรดนะฮะ อยู่ตรงนี้ฮะ สีดำๆนี้ฮะ มุมด้านบนก็สามารถนำมาใช้อินฟราเรดได้ คุณก็ไปปรับรีโมทรีโมทอะไรของคุณได้เลยนะฮะ การเข้าเว็บไซต์รวดเร็วนะฮะ เรามาเรื่องสุดท้ายของเราเนี่ยฮะ ก็คือเรื่องของกล้องนะฮะ อ้อลืมนะ มี จี พี เอส เรื่องหนึ่งเนาะ เอากล้องก่อนแล้วกันนะฮะ ตัวกล้องเนี่ยนะฮะทำออกมานะ ในที่ที่มีแสงเนี่ย โอ้ทำได้ดีนะ นี่มีฝุ่นเต็มเลยนะฮะ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ การโฟกัสก็ อันนี้เป็นพาโนรามานะฮะ ปรับไปนะฮะ อือหือ เร็วฮะ ตัวนี้เนี่ยสามารถประมวลผลภาพนะฮะ ได้ค่อนข้างเร็วมาก คือเวลาคุณไปถ่ายข้างนอกเนี่ยแทบไม่รู้ตัวเลยทีเดียวนะฮะ ก็ปุ๊บนะฮะ รอกดดูนะฮะ ก็จะมีปิดเสียงชัตเตอร์ได้นะฮะ สามารถเก็บสถานที่เราถ่ายได้นะฮะ วัดแสงนะฮะ เพิ่มแสงลดแสงนะฮะ picture size ของเรานะฮะ picture size ว่าอยากจะเอาแบบไหนฮะ สิบหกต่อเก้า หรือจะเป็นแบบ สี่ต่อสาม นะฮะ ได้หมดเลยนะฮะ ก็แล้วแต่เรานะฮะ มี white balance นะฮะ ไอ เอส โอ นะฮะ มี contrast sharpness saturation นะ ก็คือความอิ่มสี ความคมชัดของภาพนะฮะ ก็สามารถปรับได้เลยนะฮะ ตัวนี้ เราไม่เห็นโหมด professional นะฮะ เราไม่เห็นโหมด professional เลย ก็ใครรู้บอกด้วยฮะ เพราะว่าเรา ปัดขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ก็จะมี เอช ดี อาร์ นะฮะ เห็นกันไหม มี เอช ดี อาร์ เว้ย มี Night Mode มี Square นะฮะ มี Beauty Mode นะฮะ แล้วก็มีโหมด Scene นะฮะ ก็มีแค่นี้นะฮะ ก็เราก็ยังหาโหมด Professional ไม่เจอนะฮะ ใครเจอบอกด้วยนะฮะ ก็มีวิดีโอนะฮะ สามารถอัดได้สูงสุดถึง สี่ เค เลยทีเดียวนะฮะ วิดีโอคุณภาพเนี่ยอัดได้สูงสุดถึง สี่ เค ก็ใครต้องการจะเล่นแบบ สี่ เค ก็ไปเล่นนะฮะ แต่เรารู้สึกว่า สี่ เค ของมือถือมันก็มันก็แค่นั้นนะฮะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะฮะ ก็ slow motion นะฮะ สามารถปรับได้เช่นกันนะฮะ เดี๋ยวเรามีตัวอย่างภาพถ่ายให้ดูนะฮะ ก็ slow motion สามารถปรับตรงนี้นะฮะ ก็คือเป็นแบบ สี่ เอ็กซ์ ก็คือเหมือนแบบเหมือนช้ากว่าเดิม สี่ เท่าอะไรประมาณเนี้ย เราไม่รู้จะพูดยังไงอะนะ ประมาณนั้นแหละ ใครรู้วิธีพูดบอกด้วย เราไม่รู้วิธีพูดนะฮะ โอเคนะฮะ เรามาดูตัวอย่างภาพถ่ายนิดหน่อยแล้วกัน ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างภาพถ่ายจริงๆในในหลังคลิปนะฮะ ตัวกล้องเนี่ยนะฮะ ถ่ายในที่มืดๆเนี่ยนะฮะ จะเห็นว่าตัวของความคมชัดของภาพอะไรเนี่ยหายไปนะฮะ มันหายไป แต่ว่ามันก็ยังสว่างค่อนข้างมากนะฮะ ตัวนี้การอัดวิดีโอเป็นสิ่งหนึ่งที่เราประทับใจมากๆ นี่คือการอัดวิดีโอในที่มืดนะฮะของ LeEco Lepro สาม นะฮะ ดูจาก noise เนี่ยเราแทบมองไม่เจอ ก็เจอบ้างนะปะปลาย แต่ว่ามันก็คือวิดีโอของมือถือแล้ว คุณดู frame rate คุณดูสีสันที่ได้ มันยอดเยี่ยมมากๆนะฮะ มันยอดเยี่ยมมากๆจริงๆ ซึ่งเราแบบประทับใจมากๆในเรื่องของสีสันของวิดีโอที่อัดออกมาแม้ว่าจะที่มืดนะฮะ ยังทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะฮะ ดูแสงดิ ชอบมากๆนะฮะ เดี๋ยวได้ดูอยู่แล้วนะตอนท้ายนะฮะ อันนี้คือถ่ายรูปในที่มืดเนี่ย ก็ถือว่า คือแสงเสริงอะไรเนี่ยได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ อยู่ในระดับเดียวกับพวกมี่ห้านั่นแหละฮะ ไม่ต่างกันนะฮะว่ากล้องตัวนี้กับมี่ห้าตัวไหนดีกว่ากัน มี่ ห้า เอส เนาะพอบอกมี่ ห้า เอส ก็ประมาณว่ามันก็น่าจะใกล้เคียงกันมากๆเลยนะฮะ ใกล้เคียงกันมากๆ แต่การอัดวิดีโอตัวนี้เราชอบมากกว่ามี่นะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่เราชอบตัวนี้อัดวิดีโอมากกว่ามี่แน่นอนเลยทีเดียวนะฮะ โดยรวมแล้วนะฮะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะเนี่ยฮะก็เข้า Play Store โหลดแอปได้ปกตินะฮะอย่างที่พูดไป แต่ว่าถ้าบางแอปมันเด้งออกก็ไปใช้ One Market ซะแค่นั้นเองนะฮะไม่มีอะไร เราเข้าแอปนะที่ว่า Sensor Box นะฮะเพื่อเราโหลดดาวน์โหลดนะฮะก็ดาวน์โหลดได้อยู่แล้วชัวร์ มีปัญหาอะไรนะฮะ การรับสัญญาณ Wi-Fi นะฮะเราอยู่ชั้นสองตอนนี้อัพก็ถือว่าใช้ดีนะฮะไม่มีปัญหาอะไรโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองนะฮะตัว Maps นะฮะแล้วก็ตัวของ Sensor Box ด้วยกันนะฮะสำหรับอีกเรื่องหนึ่งนะก็คือเรื่องของกล้องหน้านั่นเองนะฮะกล้องหน้าตัวนี้เนี่ยสามารถทำออกมาได้ดีนะฮะแล้วก็โหมด Beauty เองเขาก็มีให้ปรับนะฮะทั้งหมด สี่ห้า ระดับแล้วก็ปรับระดับ สาม สอง ก็พอจะไปดูเป็นปีศาจมากสักสาม สองนะสามก็ได้อะแล้วเราก็กดปุ่มเนี่ยฮะในการที่จะถ่ายรูปได้ด้วยนะฮะโอเคหนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วฮะง่ายดายมากๆตรงนี้จะมีโหมด slow motion หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยกดไปไปหน้านะกดปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นกล้องหลังเลยนะฮะแหมก็ไม่น่าใส่มาใน ยู ไอ ของกล้องหน้านะฮะนี่คือกล้องหน้าของ LeEco นะฮะก็ทำมาได้ค่อนข้างดีนะฮะความคมชัดสู้เสี่ยวมี่ไม่ได้นะฮะแต่ว่าเรื่องของสีสันก็เหมือนจะเล็กดีกว่าเล็กน้อยนะฮะเราชอบความลงตัวในความเป็นฟุ้งฟริ้งมากกว่าเรารู้สึกว่าดูแล้วมันไม่ค่อยประดิษฐ์เท่าไหร่นะฮะไม่ค่อยประดิษฐ์เท่าไหร่อันนี้คือกล้องหน้าของ LeEco ถามว่าเทียบกับ Mi ห้า เอส เป็นไง เราชอบตัวนี้มากกว่าถ้าเป็นกล้องหน้านะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูพวก Google Maps ด้วยกันนะฮะ ก็สามารถทำงานได้เป็นอย่างดีนะฮะ รวดเร็วแล้วก็ตรงเป๊ะนะฮะ แล้วก็ทำงานได้แบบแม่นยำไม่มีเดินเป็นผีนะฮะ สามารถที่จะหมุนเข็มทิศนะฮะ ไปในที่ทางต่างๆได้นะฮะ อันนี้คือถนนนะ ถนนอยู่ทางนี้นะฮะ พอเราหมุนปุ๊บมันก็จะหมุนตามเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่าโอเคที่หมุนตามนะ เนี่ยหมุนนะหมุนนะ โอเคนะฮะ นี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะฮะ ตัวนี้มี sensor box นะฮะ กดออกมาเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีทุกอย่างเลยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยสังเกตว่านดุดเนี่ยสามารถที่จะกดแล้วมันกลับมาได้เลยเพราะอะไร เพราะมันแรมหกฮะ พอมันเป็นแรมหกปุ๊บเนี่ยมันมันกลับมาใช้ได้หมดนะฮะ อย่าลืมนะกดปุ่มนี้นะฮะ ก็ผมนี่เปิดเอาไว้เนี่ย เอาแอปแรกที่เปิดไว้เลยไหม เอาไอเกมเนี่ยมันยังอยู่ปะมันยังอยู่เลยเห็นปะ เออ มันยังอยู่เลยนะนะนะใครที่ต้องการใช้นะฮะ สบายๆนะฮะ เปิดไฟฉายนะฮะ ก็โอ้โห ง่ายๆเลยนะฮะ ใช้ toggle นี่สบายนะฮะ กดเข้ากล้องทำได้อย่างรวดเร็วนะฮะ เราค่อนข้างชอบมากๆเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับโปรแกรมตัวเลอร์สปอร์ตตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชายคนไหนอยากจะซื้อมาเพื่อดูโปรแกรมฟุตบอลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะดูเป็นข่าวอะไรเงี้ยได้นิดหน่อย แต่ก็เป็นภาษาจีนหมดนะฮะ ไม่มีอะไรพิเศษ แล้วก็ดูไลฟ์ไม่ได้นะฮะ ถ้าเกิดไม่ใช่จีนนะฮะ แต่ว่าอาจจะโกงนิดหน่อยนะฮะ ท่านไม่ เราเดานะว่าถ้าเปลี่ยน วี พี เอ็น เป็นของจีนเนี่ยอาจจะดูได้นะฮะ เราค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะทำได้นะฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำได้หรือเปล่านะฮะ แต่ยังไงมันก็คงเป็นภาษาจีนนะ แต่ก็ยังมีฟุตบอลมีอะไรให้เราดูนะฮะ ก็ลองศึกษากันดูดีกว่านะฮะ ว่าแล้วต้องทำได้ฮะ พอนดุดเปลี่ยน วี พี เอ็น ไปเป็นของจีนนิดหน่อยนะฮะ โปรแกรมฟุตบอลหรืออะไรเงี้ยเราก็ดูได้เลยนะฮะ แต่ตัวตัว Home เนี่ยดูได้นะ แต่ว่าตัว ตัวไลฟ์เนี่ยเราว่าน่าจะดูไม่ได้หรือเปล่านะฮะ ไม่รู้ฮะ เราต้องมาลองดูกันหมดฮะ ของนี้ไม่ลองไม่รู้ฮะ มันลองด้วยกันนี่แหละฮะ จะเมามันไปด้วยกัน All Sport Games นะฮะ บาเคพรีเมียร์ลีกสักหน่อยนะ อาร์เซนอล สเปอร์สนะฮะ ต้องเสียตังค์นะฮะแหม แหมต้องเสียตังค์นะฮะ อะไรมันจะมาฟงมาฟรีกันขนาดนั้นนะฮะ แต่ว่าตัว Popular Live Program นะฮะ ตัวพอไปที่ Home เนี่ย สมมุติเราอยากดูเนี่ย พอเปลี่ยน วี พี เอ็น แล้วก็ดูได้นะ ได้สิ ต้องขึ้นสิ นาย นายต้องขึ้นดิ เราสับเปลี่ยน วี พี เอ็น นายมาแล้วนะ นายต้องขึ้นสิ นี่ไงฮะ ดูได้จริงๆฮะ ด้วยการเปลี่ยน วี พี เอ็น นะฮะ แต่แต่เราว่าหาภาษาไทยดูน่าจะ น่าจะง่ายกว่าไหม <laughs> นะฮะ อันนี้ก็พูดไว้นะฮะ เผื่อใครอยากจะดูอะไรก็แล้วแต่เลยนะฮะ ก็เป็นเหมือนกับ ช่องทีวีอะไรของเขาเนี่ยนะฮะ ตัวของ Le Sport นั่นเองนะฮะ และนี่คือ LeEco นะฮะ Lepro สาม นะฮะ เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าแล้วก็สนุกสนานกับมันได้ค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับใครที่อยากจะได้นะฮะ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ ก็ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่ถือว่าแพงเกินไปนะฮะ ตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่คุ้มนะ คุณนึกภาพ หมื่นสามพัน ในประเทศไทยดิ นี่ Snapdragon แปดสองหนึ่ง นะฮะ ไม่ธรรมดานะฮะ สแกนลายมือก็ปกตินะฮะ ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ไม่มีอะไรพิเศษ ตัวเครื่องทำได้ค่อนข้างดี ตัวนี้ข้อเสียคืออะไรเหรอ เรายกว่ากล้องหน้ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นิดนึงนะฮะ แต่ว่าโดยรวมก็ยังถือว่า พอใจอยู่ กล้องหลังเราก็คิดว่าน่าจะถ่ายที่มืดได้ดีกว่านี้ นะฮะ แต่ก็ด้วยราคาเท่านี้เราก็ไม่ได้ติดใจอะไรเท่าไหร่นะฮะ จี พี เอส ก็ดีนะ เล่นเกมก็ดี จอก็ดี ลำโพงก็ดี ฟังเพลงก็ดี แหม มือถือจีนนี่มัน มันจริงๆนะฮะ ผมบอกคุณเลยว่าถ้าคุณอยากจะ geek นะฮะ อยากจะเท่นะฮะ อยากจะใช้อะไรที่มันเจ๋งๆในราคาไม่แพงแล้วก็ คุณต้องตัดใจแล้วฮะ แล้วมากลับมาเปลี่ยนทัศนคติ แล้วบอกได้เลยว่ามือถือจีนของพวกเราที่เรา review กันทุกวันนี้ไม่ธรรมดานะฮะ อย่าได้ดูถูกพวกเรา เสี่ยวมี่นะฮะ หัวเว่ย เลโนโวนะฮะ LeEco ไม่จูนะฮะ หรือจะเป็นอีกหลายๆแบรนด์นะ OnePlus พวกนี้นะฮะ อย่าได้ดูถูกพวกเราเด็ดขาด เพราะพวกนี้ spec สุดโหดอลังการและใช้งานได้ยอดเยี่ยมมากๆ ในราคาที่จ่ายไปรับรองว่าคุ้มทุกเม็ดเงินนะฮะ ในทุกๆรุ่นที่เราพูดออกมา สำหรับวันนี้ล่ำลาเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ นี่คือ LeEco Lepro สาม นะจ๊ะ สนใจก็โทรมาได้เลยเบอร์อยู่ซ้ายมือนั่นเองนะฮะ ตรงนี้ โอเค ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีฮะ
นี่คือการวิดีโอนะของ LeEco นะฮะ Lepro สามเองนะฮะ การอัดในที่แสงน้อยนะฮะ frame rate น่าจะไม่ตกนะ ของราคาประมาณนี้แล้วคุณภาพประมาณนี้น่าจะดี อยู่ในระดับที่น่าพอใจเลยทีเดียวนะฮะ นี่คือที่มืดๆฮะ เห็นน้อยอะไรหรือเปล่าไม่รู้ฮะ เพราะว่าเราดูจากจอ แต่ดูจากจอเราว่าโอเคนะ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว นี่ฮะ การอัดวิดีโอในที่มืดหรือว่าที่แสงน้อยนั่นเองนะ ของ LeEco Lepro สาม